สวัสดีครับ ข้างหลังอิงก็เป็นบูธ ASUS ในงาน Computex Taipei สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งล่าสุดจากที่ไลฟ์ไปก็จะเห็นว่าเขาเปิดตัว Product มาหลายอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ZenBook VivoBook แล้วก็จะเป็น Zenfone ตัวใหม่นะฮะก็เป็น เอ อาร์ Augmented Reality นะครับ ก็ตอนนั้นเราเห็นรายละเอียดคร่าวๆไปละ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูของจริงกันบ้างดีกว่าว่าในบูธมีอะไรแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไง ตามเลยครับ มาเริ่มกันที่ Zenfone Live ก่อนเลยนะฮะ นี่หน้าผมแล้วเนี่ยฮะทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เข้าใจแหละว่าทำไม Zenfone Live นะครับ เพราะว่าเขาแปลงหน้าเถื่อนๆอย่างผมให้กลายเป็นหน้าเนียนๆได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมากับกล้องหน้าพร้อมเอฟเฟกที่ฟุ้งฟิงนะครับ ปรับ beauty ได้นะ ว่าจะให้สวยขึ้นระดับไหน ตอนนี้หน้าผมน่าจะหายไปแล้วนะครับ ขาววอกเลยนะฮะ หรือว่ากดตรงนี้ก็จะเป็นการปิดนะครับ หน้าผมก็จะกลับมาชุ่ยๆเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เห็นเลยอ่ะไว้ระดับที่ประมาณ ห้า แล้วกัน ตอนนี้กำลัง ฟุ้งฟิงนะฮะ ก็สำหรับกล้องหลักนะครับ ก็จะเป็น สิบสาม ล้านพิกเซลด้านหลังนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ Selfie Camera เขาก็ไม่ได้บอกนะว่ากี่พิกเซลนะครับ แต่ว่าเขาจะบอกว่า หนึ่งจุดสี่ ไมครอน M นะฮะ แล้วก็เป็น Soft Light แอล อี ดี Flash มี Flash ด้วยนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นนะฮะ ส่วน Light Sensitivity ของเขาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับทำให้ถ่ายในที่มืดได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนนี่ Screen to Body Ratio จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกนี้แอปพวกนี้สามารถใช้โดยตรงได้กับ Facebook Live แล้วก็ YouTube Live เลยนะฮะ สเปคของเขาก็ Qualcomm Snapdragon Quad Core แล้วก็ RAM สอง กิก ครับ ตัวนี้นะครับ Zenfone เอ อาร์ อยู่ในมือผมรหัสก็ แซด เอส ห้าเจ็ดหนึ่ง เค แอล นะครับ ด้วยคอนเซปต์ Go Beyond Reality นะฮะ ตัวจอเนี่ย อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ดับเบิลยู คิว เอช ดี Super AMOLED นะครับ ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่า ทู เค นั่นแหละ โดยที่ Screen to Body Ratio หรือว่าอัตราส่วนตัวจอกับตัว body นั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้งานมือเดียวก็ยังคงสามารถทำได้โดยง่ายนะฮะ สเปคตัวนี้แรงนิดหนึ่งนะครับ ด้วยแรมทั้งหมดแปด กิกนะฮะ แล้วก็ ซี พี ยู Snapdragon แปดสองหนึ่ง นะครับ จำเป็นต้องแรงเพราะว่าการใช้งานแบบ เอ อาร์ หรือว่าการ render พวกภาพ สาม มิตินั้น ก็ต้องใช้ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง Google Daydream ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ ตามนี้เลย แต่ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ต้องไปศึกษากันอีกเหมือนเดิมนะครับเอ่อนอกจากนั้นแล้ว Tango ก็ยังรองรับเช่นกันนะครับ อ่ะ นี่คือฟีเจอร์ต่างๆ พวกคอนเทนต์ของ Daydream นะครับ ก็ต้องใส่เข้าไปในแว่นก่อนถึงจะลองเล่นกันได้นะครับ ง่ายๆมันก็แนวคล้ายๆ วี อาร์ นั่นแหละ อ่า ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ อาร์ ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โดยที่กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องขนาด ยี่สิบสาม เมกะพิกเซล มี เอฟ สองจุดศูนย์ เซนเซอร์จะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งแปด ครับ ส่วนตัวหน้าจะเป็น เอ่อ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อม Quick Charge สามจุดศูนย์ ครับ หลักการของ Zenfone เอ อาร์ ก็ไม่ยากนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีจอที่ดี มีเครื่องที่สเปคสูง Resolution ดีๆ แล้วก็ใส่แว่นเข้าไปนะครับ การออกแบบแว่นเขาก็ดูเหมือนใส่สบายนะ อันนี้ก็เป็นฟองน้ำนุ่มๆเลยนะครับ เหมือนแว่น วี อาร์ นั่นแหละ ครอบเข้าไปใส่มือถือเข้าไปตรงหน้านะครับ แล้วก็รัดเป็นอันจบนะครับ อันนี้ค่อนข้าง basic แต่ว่าตัวมือถือนั้นต้องมีสเปคแรงนิดนึง ซึ่ง Zenfone เอ อาร์ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าใช่ปัญหา อันนี้ก็จะเป็นตัว Remote Control นะฮะ รองรับพวก Google Daydream ด้วยเช่นกันครับ ตัวนี้นะครับ Zen เอ ไอ โอ นะฮะ หรือว่า All in One นะครับ รหัส แซด เอ็น สองสี่สอง ไอ เอฟ นะครับ ก็ Concept The Art of Performance Without Boundaries นะครับ ก็ตรงรุ่นจริงๆนะฮะ ตรงนี้ก็ประสิทธิภาพที่ไม่มีขีดจำกัดนะฮะ ลองดูดีๆ All in One พี ซี ทุกอย่างตัวเคส ซี พี ยู การ์ดจออะไรอยู่ในนี้หมดนะครับ กับจอที่มันหนาแค่นี้นะฮะ ตอนแรกผมยังนึกว่ามันเป็นแค่จอเฉยๆเลย บางกว่าจอธรรมดาบางรุ่นด้วยซ้ำนะครับ สเปคของเขาก็ไม่ธรรมดานะฮะ มากับ Intel Core ไอ เซเว่น นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอช คิว แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าสิบ นะฮะ ก็เรียกง่ายๆว่าสเปคประมาณโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าก็สำหรับการใช้งานในตามบ้านอะไรตัวนี้สามารถเป็นคำตอบให้ได้แน่นอนนะครับ ประหยัดพื้นที่จริงๆ การออกแบบนะครับก็ยังคงนี่เน้นความ simple แต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ พวกตัวกล้องตรงนี้ถ้ามันมีอยู่ตรงนี้ก็อาจจะทำให้กรอบมันดูหนาไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซ่อนไว้ตรงนี้เลย เวลาใช้ก็ดันมันขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช้ก็เก็บลงไปนะฮะ ตามนี้เลย สำหรับตัวนี้นะครับ vivo mini วี เอ็ม สี่สิบห้า นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับ Dual Bay นะฮะ คือคุณสามารถอัปเดต storage ได้เยอะเลยนะครับ ก็คือสามารถใส่ สองจุดห้า นิ้วได้ สอง ตัวภายในนี้ครับ อันนี้จะเป็น Chromebox นะฮะ ก็คือชื่อรุ่นว่า ซี เอ็น หกสิบสอง ASUS Chromebox ทู นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Chromebox ไว้ทำอะไรนะฮะ สเปคของเขาก็ไม่เบานะฮะ Core ไอ เซเว่น ห้าพันสามร้อย นะฮะ หรือว่า Core ไอ สาม Celeron ก็มีให้เลือกเช่นกัน ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ กราฟิกของเขาก็จะเป็น Integrated Graphic ในตัวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัดพลังงาน Networking มีถึง สิบทับร้อยทับพัน แรมใส่ได้สูงสุด สี่กิกครับ การเชื่อมต่อคร่าวๆก็มี ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ Super Speed หมดเลย ใส่ เอส ดี card Kensington Lock ได้นะครับ อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้จะมี สิบทับร้อยทับพัน ดี ซี in เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort แล้วก็ Audio Out ครับ ตัวนี้ตัวแรงหน่อยนะครับ วี ซี หกหก ดี Vivo Mini นะฮะ แต่ว่าสเปคของเขานี่ Intel Core ไอ เซเว่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะ หรือว่า ไอ ห้า เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็ ไอ สาม เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ราคาที่เรารับไหวนะฮะ แรมใส่มา สี่กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ ใส่ได้สูงสุดที่ สามสิบสอง กิก แบบว่า เอส โอ ดี ไอ เอ็ม เอ็ม นะฮะ แลนก็มี สิบทับร้อยทับพัน Networking ตามมาตรฐาน มี Optical Drive มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญตัวนี้เป็น Triple Storage Design นะครับ สามารถอัปเดต Storage เพิ่มเติมได้อีก สอง ช่องนะครับ ซึ่งก็เป็น SATA สองจุดห้า นิ้วนะฮะ เอส เอส ดี ก็ได้เช่นกัน หมุนมาดูด้านหลัง พวก ไอ โอ จะมีการใช้งานประมาณเอ่อพวก interface การเชื่อมต่อก็ยังคงมีในส่วนของ COM port ด้วยนะฮะสำหรับการใช้งานคนที่ต้องการทำงาน COM port ตัวนี้ก็ยังคงมีมาให้ ดี วี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort LAN สิบร้อยพันสองช่อง แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้นะครับ ASUS Pro Mini นะฮะก็เห็นแว็บแรกผมนึกว่าเราเตอร์นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะเบาเหมือนเราเตอร์ก็ตามนะครับ แบรนด์นี้ก็จะเป็น ASUS Pro ด้วยนะฮะ ดูโลโก้เห็นไหมฮะ จริงๆก็อยู่ในเครือ ASUS นั่นแหละ ก็สเปคตัวนี้นะครับ ก็คงใช้ Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ที นะครับ ออกแบบมาสำหรับการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ หรือว่าพวก Commercial พี ซี นั่นเอง ตัวนี้ได้รางวัล Computex ดี แอนด์ ไอ Award นะครับ ก็ตรงนี้ วี ซี หกสิบแปด นะฮะ เป็นตัวที่ออกแบบมากลางๆนะครับ ทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ขนาดนะฮะ ตัวสเปคของเขาก็ใช้ Core ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าแรงการใช้งานทั่วไปเอาอยู่ การ render การทำงานตัดงานอะไรอย่างนี้เอาอยู่นะครับ ทางด้านหลังมาดู ไอ โอ กันบ้าง เห็นว่ามีมาให้เหลือเฟือไม่แพ้เดสก์ท็อปใหญ่เลยนะครับ COM port ยังคงมีมาให้ ยู เอส บี Super Speed มีล็อก DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ DisplayPort สองช่องด้วยนะครับ LAN สิบทับร้อยทับพัน ตามมาตรฐานของคอมสมัยใหม่ครับ ตัวนี้นะครับคือ ZenBook สาม Deluxe นะ ยู เอ็กซ์ สี่เก้าศูนย์ ยู เอ นะครับ น้ำหนักแค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม หรือว่าเหมารวมก็ หนึ่ง โลนะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือเขาเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้วนะฮะ แต่ว่าจอเขาเป็นจอ สิบสี่ นิ้วนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Nano Edge Display นะครับ คอนเซ็ปต์ปีนี้ของ ASUS ก็คือทุกรุ่นจะเป็นแนวแบบ Slim Bezel หรือว่ากรอบบางหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่กรอบบางที่สุดเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับ สเปคของเขาก็บอกได้เลยว่าเหลือเฟือนะ Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด RAM อัพได้สูงสุด สิบหก กิก จอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ที่มีกรอบแค่ เจ็ดจุดสี่หก มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วที่บางที่สุดในโลกณเวลานี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเด็ดอีกตัวเลยนะฮะ ZenBook Flip S นะครับ Flip คืออะไรนะฮะ มันพับจอได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ดีไซน์ต่างๆ ดูแล้วยังคงเป็นเหมือน Ultrabook โน้ตบุ๊กตัวบาง มีจอตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค นะครับ สิบสามจุดสาม นิ้ว แต่ว่าเป็น โฟร์ เค สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ บอกได้เลยว่าละเอียดมากจริงนะครับ ทัชสกรีนด้วยนะ เห็นไหมฮะ เป็นทัชสกรีนนะครับ ตามนิ้วผมเลย มากับ Windows สิบ Pro นะฮะ แล้วก็มี แรม แปด หรือ สิบหก กิก แล้วแต่เลือกมากับ Intel Core ไอ ห้า ไอ เจ็ด เป็น Gen เจ็ด นะครับ น้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น ยกสบายเลย จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเขาเป็นโน้ตบุ๊ก convertible หรือว่าที่พับจออย่างนี้ได้ที่บางที่สุดในโลกเลยนะครับ ด้วยความหนาแค่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เซนติเมตรเท่านั้น ตัวนี้ ZenBook ยู เอ็กซ์ สี่สามศูนย์ ยู เอ ยู คิว หรือว่า ยู เอ็น ก็แล้วแต่สเปคของเขานะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่มี Discrete Graphic หรือว่าการ์ดจอแยกที่บางที่สุดในโลกนะครับ น้ำหนักรวมอยู่แค่ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนความหนาจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ด้านข้างนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ texture ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น อาร์ แอล นะครับ feeling เหมือน nano coating มานะครับ ดูแล้วอาจจะเหมือน brush aluminum จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จับดูจะเป็นแบบลื่นๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนมีกระจกครอบลงมา แต่ว่าก็ไม่มีกระจกแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวนี้ยังเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้ว แต่ว่าได้จอ สิบสี่ นิ้วมาด้วยนะฮะ ด้วยความที่กรอบจอของเขาบางนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับในงานเปิดตัวเขาบอกมาเป็นโน้ตบุ๊กระดับ mainstream ที่คนจับต้องได้ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วเออมันก็สวยกว่ารุ่นที่แล้วเยอะเลยนะสำหรับ VivoBook S ตัวนี้ก็จะเป็นจอที่ขอบบางเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ขนาด body เขาเป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกของ VivoBook นะครับที่ให้กรอบบางมานะครับ และหลังจากนี้ Product รุ่นใหม่จาก ASUS VivoBook ก็จะมาใน pattern แบบ Slim Bezel เช่นเดียวกันนะฮะ ก็สเปคเขาก็ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด จัดมาให้หมดนะครับ การ์ดจอจะเป็น เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่า เก้าสามศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ น้ำหนักรวมที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ Transformer Book นะครับ ก็คือ Product ประเภท Lifestyle จะเป็นแท็บเล็ตหรือว่า พี ซี ก็ได้นะครับ ก็คือเรียกง่ายมันเป็นไฮบริดนั่นแหละ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น power bank นะฮะ Product พวกนี้บอกกันเลยมีหลากหลายสเปค แล้วก็หลากหลายดีไซน์มาก แต่ในประเทศไทยก็ไม่แน่ใจมีรุ่นไหนบ้าง ฝั่งนี้นะครับก็เป็นพวก ZenPad หรือว่าพวกตัวแท็บเล็ตทั้งหลายนะครับ ก็ยังคงมีให้เลือกมามากมายหลากหลายรุ่นเช่นเดียวกัน สำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นโซนของทาง ASUS นะครับ ซึ่ง Product ที่เปิดตัวหลักๆก็จะเป็นพวกเอ่อ ZenBook แล้วก็ VivoBook ในส่วนของอุปกรณ์ที่น่าสนใจทางด้านสมาร์ทโฟนก็เป็น Zenfone เอ อาร์ ทางด้านหลังอีกตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ก็คงต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ด้วยนะครับ ที่ทำการสปอนเซอร์การเดินทางของทีมงาน OverclockZone มาที่ Computex Taipei สองพันสิบเจ็ด ปีนี้นะครับสำหรับบูธหน้าเราจะไปที่ไหนตามไปดูกันดีกว่าอย่าลืมติดตามชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ